สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kie Alan ครับ คลิปนี้ก็อยู่ในช่วงของ Reaction หนังที่เราจะมา Reaction กันในวันนี้ก็คือเรื่องอินจันเป็นหนังของทางค่าย Disney Plus Hotstar แล้วก็กันตนานะครับ เป็นการร่วมมือกันครั้งแรกเลย แล้วก็เป็นเรื่องแรกเลยมั้งที่ประเดิมในการเปิดของ Disney Plus Hotstar ประเทศไทยนะครับ น่าดูมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับฝาแฝดอินจันเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลอะไรของทั้งคู่มากนะครับ แต่ก็รู้คร่าวๆว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นแฝดที่ตัวติดกัน แล้วก็ไปโด่งดังที่ต่างประเทศนะครับ แล้วก็มีลูกด้วยกันถึงมีลูกกับแฟนเนี่ยยี่สิบเอ็ดคนเลยนะครับ เยอะมากๆอ่ะ แล้วแบบคือเป็นแฝดอ่ะอยากรู้ว่าเขามีลูกด้วยกันยังไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าว่าเขาจะเผยอะไรได้ให้เราได้เห็นบ้างนะครับ ก็นักแสดงเนี่ยเป็นคนไทยด้วยนะ
Ladies and gentlemen, the legendary Siamese Twins!
I want to sell, travel the continental America. We are committed to building our home on this land.
คล้ายๆแบบสารคดีนะ ชีวประวัติเลย
Siamese twins showed up and settled on our land. They're wealthy. They got slaves of their own. Y'all don't think they're belittling us?
โอ้ใช้คำว่าพวกมึงเลย คำแปลแบบ
ฉันเจอคนที่ทำให้หัวใจฉันเต้นไปทั้งตัวแล้วอะ
ภาษาไทย พูดไทยนะครับ
We are marrying Mister David Yates' daughters. Both of them.
I am obliged to inform you that people here are very conventional. All this started happening just about when your daughters got married. Blame no one but yourself. We'll burn you down, you hear me?
โทนสีภาพน่าดูมากเลย
สองคนพี่น้อง อยู่กินกับคนตัวติดกัน แกคิดว่าคนอื่นมันจะอดคิดได้เหรอ ว่ามันเป็นเรื่องปกติ
ดูเรียวมากครับ
ฉันขอให้สิ่งที่ฉันคิดนี้เป็นทางเลือกสุดท้ายจริง ๆ ฉันว่าวิธีนี้มันก็ดีกับทุกคนแล้วแหละ
จบแล้ว ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Reaction อินจัน ก็ผมขอพูดอย่างหนึ่งเลยนะ คือโทนสีแล้วก็ภาพเนี่ยสวยมากดูแบบมันดูเป็นสารคดีเป็นชีวประวัติหนังโทนเนี้ยต้องเป็นสีประมาณนี้จริงๆอ่ะ ผมว่ามันมันดูดีมากนะครับ ทั้ง location ทั้งแบบตัวนักแสดงนี่เรายังไม่ค่อยรู้จักกันนะครับ แต่แบบขอชมเรื่องงานภาพไว้ก่อนว่ามันออกมาดีแน่นอนเลย แล้วถ้าแบบเป็น โฟร์ เค นี่โอ้โหต้องสวยมากๆเลยนะครับ ผมดูเป็นภาพอยู่แป๊บนึง ไม่ ไม่ค่อยรู้เนื้อหาเท่าไหร่อ่ะ แต่แบบ ดูเหมือนว่าเขาไปใช้ชีวิตกันอยู่ที่ทวีปอเมริกาเนาะ แล้วแบบคนที่นู่นน่ะดูไม่พอใจกับ การที่เขาได้ไป ฝาแฝดคู่นี้เขาได้แต่งงานนะครับกับลูกของคนที่ชื่อเดวิดเยตชื่อเขาคุ้นๆมากเลยเหมือนผู้กำกับ แฮร์รี่พอตเตอร์เลยไม่ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะหรือว่าผมคิดไปเอง ไม่ใช่เดวิดเยตนั่นใช่ไหม คือแบบ เรื่องราวมันก็นานมากแล้วนะครับเดวิดเยตเขาคงแบบเสียไปแล้วในเรื่องเนี้ย คนละคนละคนกันแหละแต่แบบเฮ้ยน่าดูจริง ผมผมชอบนะว่า หนังชีวประวัติอะไรอย่างเงี้ยยิ่งเป็นแบบของคนไทยแล้วแบบ งานภาพมันดีแบบเนี้ยน่าดูมากๆเลยทุกคนตัวของหนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นของทางค่ายกันตนาเลยเป็น เป็นไทยนะครับเป็นแบบเป็นหนังไทยนะเป็นซีรีส์ไทย น่าจะทำออกมาเป็นซีรีส์หรือเปล่าหรืออาจจะน่าจะเป็นหนังแหละไม่น่าเป็นซีรีส์ แต่แบบ คือถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยถ้าไม่ไม่รู้เรื่องราวว่าแบบเป็นของผู้กำกับเป็นคนไทยเนี่ย เป็นผมผมก็คิดนะว่าเป็นหนังของต่างประเทศอะเพราะ location อะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบมันดูต่างประเทศแต่ น่าจะเป็นต่างประเทศแหละ ที่ไปถ่ายกันอะแต่ งานแบบการกำกับอะไรเงี้ยเป็นของทางคนไทยนะครับ ผมไม่รู้ว่าผู้กำกับชื่ออะไรเขาไม่ได้ทิ้งเครดิตไว้นะครับก็น่าดูมากๆเลยนะครับ วันที่สามสิบมิถุนายนนี้แล้วอ่ะ Disney Plus เปิดตัว เรื่องนี้ก็จ่อฉายเลยนะครับก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าดูมากบน Disney Plus Hotstar ประเทศไทยก็อย่าลืมไปสมัครกันได้นะครับ เหมือนเดิมครับลูกค้า เอ เอส สามสิบห้าบาทต่อเดือนเดือนที่สองใช้ฟรีนะครับ ที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรนะผม ผมมีเรื่องราวดีๆก็อยากแบ่งปันอ่ะเออ แล้ว คนนึงก็ชอบมาพูดแบบมึงได้สปอนเซอร์เหรออะไรเงี้ยกูไม่ได้แต่กูอยากพูดเข้าใจไหมเออก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย